สวัสดีค่ะมาใจได้ผลลัพธ์ดีชีวิตสดใสค่ะ,ขอ,อะขอให้ดังเป่ยงเปียอให้มีชื่อเสียงยิ่งยิ่ง,งขึ้นไปคอยคนจนจนากายเป็นคนร ที่บุญดุลช่วยชีวิตปลอดภัยจงอย่าเจ็บอย่าป่วยสิ้นไร้รอค่ะถึงชาตินี้และชาติหน้าตลอดไปว่าจะไม่มาเพิ่งออกกำลังกายเสร็จนักเรียน,เ,นดเดี๋ยวเราจะเลื่อนเวลาออกกำลังกายมาเป็นตอนแบบบ้าหลังกินข้า,าวเช้าออกกำลังกายกันเลยยันคะ เป็นห่วงแต่เชื่อว่าทุกคนดูแลตัวเองใช่ไหมคะลูกศิษย์กุฏิตาเนี่ยดูแลตัวเองดีที่สุดขอให้ทองเต็มให้หากว่าทันนอนลับขอให้จงฟันดีเดินมาอีกทีขอให้ชีวิตจงสดใสขออวยพรให้ทันทุกๆคนจงผ่านพ้ทุกวิกฤตได้ได้จบเพลงนี้เริ่มเลย เดียวอะไรมันกด็ดีดีดีอีกนิดเดียวรวยปังปังปังตําด้วยชื่อเสียงก็ไกลทุกทีจะทำอะไรให้สำเร็จด้วยดีจะทำอะไรให้สำเร็จทุกทีใครที่อยู่ตรงนี้อขอให้รวยปังปังอขอให้ดังเปียงเปียง นสดมากค่ะสมทรงขอให้คนจนๆจกนอายเป็นคนรวยขอให้บุญนุนช่วยชีวิตปลอดภัยจงอย่าเจ็บอย่าป่วยสิ้นไร้โรคขาทั้งชาตินี้ชัดนักตลอดไป สวัสดีโค้ดฟิวสวัสดีคุณเบญญาภาสวัสดีโค้ดสร้างรวยสวัสดีครูณดาสวัสดีคุณนันพัฒน์คุณศรีกัญญาคุณนกทุกนกนะฮะสวัสดีคุณพัชศีตานะฮะคุณนภพัฒน์ส้มหวานมากค่ะพี่นกพัชศีตานะฮะหวานมากนะคะเมื่อเช้าครูคันน้ำส้มแล้วโค้ดเจออาจารย์บัวสวัสดีค่ะคุณชยากรสวัสดีคุณก้อยสวัสดีค่ะครูสิริรักสวัสดีค่ะบอสกุปปาปวีนาสวัสดีค่ะ คุณหญิงผุดจดีสวัสดีค่ะครูอัลสุภาวรรณสวัสดีคุณเหมยสวัสดีค่ะคุณสาธิสาคุณกาจนาคุณตินระดาใช่ยไหมคะคุณแสงดาวนะคะคุณโซเทียนะคะคุณแพรคุณอัจฉิดาคุณจงกลบอสครูแม่ลายนะคะคุณรัตนาคุณตุ๊กตาเนี่ยฮะคุณกวีรดาคุณเกศรครูท็อตนะคะคุณวัชรีนะคะคุณสาวโอ้บอสครูเก๋อ่านไม่ทันไม่เป็นไรเด้อพี่น้องอ่ะบอทันเด้อ จะทำอะไรให้ใครออกกำลังกายแล้วพิมหน่อยเด้ออัดไปที่อยู่ตรงนี้เอาขอให้รวยรวยปังปังปังดีเลยค่ะมันเป็นช่วงที่พวกเราทุกคนต้องออกมารักตัวเองค่ะเป็นช่วงที่อย่าพูดว่ากักตัวลูกเขาเรียกว่าช่วงดูแลตัวเอง มันเป็นช่วงที่ฟื้นฟูสุขภาพดีที่สุดอยากนอนกี่โมงก็ได้อยากตื่นกี่โมงก็ได้สวัสดีค่ะคุณตาปฏิหารแห่งชีวิตมาแล้วนะฮะวันนี้นะคะมาสอนพวกเราในคลิปพิเศษนะคะคลิปสั้นสะเทือนหนึ่งเพลงแล้วเริ่มเลยนะคะอ่ะวันนี้นะคะสิ่งที่ครูจริงๆบอกตรงๆนะนันนนกเรียนว่าจะไม่มาสอนนะแต่ว่าอ่ะอะอะอะเราไมา่ให้พลังซึ่งกันและกันดีกว่านะฮะเรารู้ว่าทุกคนกำลังแบบว่าครูคะหว้าเว โอเคเข้าใจอยู่อ่ะใจได้ผลลัพธ์ดีทีวีสดใสนะคะวันนี้ครูมาสอนพวกเราเกี่ยวกับกฎจกักรวาลกฎแรงดึงดูดครูคเองต้องบอกว่าเปลี่ยนแปลงชีวิตจากคนที่ติดลบสิบล้านเลือเงินติดตัว20บาทนะคะสามเดือนปลนี้สิบล้านห้าเดือนซื้อบ้านเงินสดเจ็ดเดือนน,อน,นำพาธุรกิจสูงร้อยลน ครูเองไม่ใช่ว่าไม่เคยประสบวิกฤตของชีวิตนะคะเคยประสบวิกฤตของชีวิตคือเราไม่เหลือเงินเลยอะ่ะแล้วเราก็ไม่รู้จะยืมใครแล้วแล้วเราก็เหลือเงินติดตัวแค่20บาทแล้วเศรษฐกิจก็ไม่ดีนะคะเศรษฐกิจก็ไม่ดีมันผ่านช่วงคร์ฟิวช่วงอะไรมาเยอะแยะมากเลยในชีวิตที่ผ่านมานะคะครูเชื่อว่าหลายๆคนเองนะคะก็เคยเจอช่วงที่แบบมันเป็นวิกฤตของชีวิตเหมือนกันแต่ว่า เราไม่รู้ว่าเราจะจัดการมันยังไงวันนี้ครูมีวิธีคิดมาเสนอพวกเราทุกคนนะคะให้พวกเราได้ไปต่อนะคะแบบน่าสดๆเลยนะคะ,ะมาบอกพวกเราทุกคนนะคะในฐานะที่ครูเองก็ถือว่าเป็นรุ่นพี่และกันที่เดินมาก่อนนะคะเดินมาก่อนแล้วก็เออเจอทางสว่างเลยจริงๆแล้วครูพูดหลายคลิปแล้วล่ะเกี่ยวกับวิกฤตแล้วก็โอกาสที่คนส่วนใหญ่มองเห็นนะคะโดยส่วนใหญ่คนจะตีของล้อเปล่าแล้วก็คิดว่าครูจะไปรอดหรือเปล่านะคะโดยเฉพาะคน90%ต เวลาเราไปเห็นคนข้างนอกเนี่ยเวลาเขาเขาเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นเนี่ยสิ่งหนึ่งที่เราเห็นเลยคือส่วนใหญ่นะส่วนใหญ่ทุกคนจะโทษเลยนะกล่าวโทษเหตุการณ์สถานการณ์กล่าวโทษโรคภัยไข้เจ็บก,ก,กล่าวโทษโการเมืองกล่าวโทษกล่าวโทษนั่งทุกอย่างทุกอย่างเหมือนสวัรค์ลงโทษเราเหมือนสวัรค์ลงโทษเราเหมือนแบบคือ มาทํากับโพจมันขนาดนี้ได้อย่างไรนึกออกว่าในชีวิตของทุกๆคนนะคะร้อยละเก้าสิบคนร้อยละเก้าสิบของเก้าสิบของเก้าสิบคือแม้เวลาเจอเหตุการณ์ลบๆขึ้นมาเนี่ยอันนี้เขาเรียกว่า u n c o n t r o l factor นะคะคืออะไรที่มันแบบมันไม่สามารถควบคุมได้ไม่สามารถควบคุมได้นะคะในแบบมันมาแบบเราไม่ทันตั้งตัวเหมือนพายุเข้าอะไรเงี้ยเราก็แบบควบคุมไม่ได้แต่ใช่ว่าจะควบคุมไม่ได้ซะทีเดียวมันก็มีวิธีป้องกันนั่นเองนะคะวันนี้ โดยส่วนใหญ่ธรรมชาติของมนุษย์ที่จะทําให้เราสุขภาพจิตเสียชีวีไม่สดใสผลลัพ์ไม่ใฉยไล่คือคนที่โทษทุกสถานการณ์เช็คตัวเองสีรำยองตอนนี้โทษอะไรอยู่หรือเปล่าเฮ้ย <isch> ไอ้นายก็มีนดีไอ้สวยแล้วก <sh arp> เป็นอยู่เปล่า <sh arp> คุณกําลังโทษอะไรอยู่หรือเปล่าคะ แต่คุณหวังว่าคุณจะเจอโอกาสดีๆที่ The impossible เป็นไปนไม่ได้ค่ะครูเองเจอกฎจักรวาลกดดันเรงด,ดูเปลี่ยนอารมณ์ความรู้สึกค่ะแล้วลุกขึ้นมาตีทุกอย่างให้มันบวกให้ได้แม้วันมามากลูกไม่แคร์ค่ะเราจะติดปีกเลาก็บินนี่ออกไหมเออในวันนั้นตอนที่ยังไม่รู้กฎจักรวาลกดแรงดร่งดูดนเะลูกครูก็เป็นวันที่แบบเหมือนคนฮอร์โมนผิดปกตินะเหมือนคนใบทองลําลึกนะคะคือคือ ผีเข้าผีออกทางอารมณ์สับสนบ่อยๆแล้วก็ชอบโทษวัฒนาโทษโชคชะตาโทษหมอดูโทษทุกอย่างอะค่ะแต่ว่าถ้าไม่ตักน้ำสกปลกชงุงดูตัวเองว่าจริงๆแล้วเราเป็นคนลิขิตชีวิตตัวเราเองคนร้อยละเก้าสิบที่ทําให้ชีวิตเขาดิ่งลงทีวีไม่เสดใส่ไปตอบไม่ได้คือส่วนใหญ่กล่าวโทษยิ่งกล่าวโทษคําถามคือเวลาเรากล่าวโทษจิตใจเราผ่องใสไหมล้ะลูกเวลาเรากล่าวโทษใครนะนอันนี้ก็รวยเอารวยเอา อีนี่ก็โชว์ความสุขจังชีวิตมึงจะดีไปไหนชีวิตมึงจะดีไปไหนมึงเห็นไหมว่าคนเอาระบาดกันเยอะมึงรวยจรงิงมึมงกัยืมเงินอะไรสิยืมเงินอะไรสิมึงหิดถูกจ้างเลยทาตัวไม่ถูกเนาะตอนกูจนเนาะไม่เห็นมีใครช่วยกูเลยกูก็ลุกลุกมาช่วยตัวเองเนาะอือโดยส่วนใหญ่ร้อยละเก้าสิบถ้าวันนี้เรากำลังเจอคนใกล้ตัวเรา ทษคนอื่นอยู่โทษการบ้านการโทษทุกอย่างแต่ไม่ดูว่าจริงๆแล้วไม่มีทุกอะไรทำร้ายมึงได้ถ้าใจมึงไม่ยอมอ่ะชัวไหมโดยส่วนใหญ่มนุษย์ปล่อยให้ตัวเองแบบเจ็บแค้นเครื่องโกรธชั้นใหญ่คือทุกคนจะแบบตีเชงแล้วก็ตีน้ำเน่าเข้าตัวเองตีน้ำเน่าเข้าตัวเองคือเจ็บปวดแล้วเจ็บปวดอีกจริงๆกูปล่อยความเจ็บปวดไปมันก็ไม่ได้เจ็บหรอก กรรมโกรธโทษเครียดกรรมโกรธโทษเครียดกรรมคือกรรมมันไอ้กูจะรู้สึกเคืองมึงอยู่อย่างนี้แหละกูจะรู้สึกหุดหิดมึงอยู่อย่างนี้แหละบางครั้งก็ลืมด้วยนะว่าหุดหิดเรื่องอะไรแต่กูรู้ว่ากูหุดหิดกูจะเก็บความรู้สึกไว้กูไม่รู้จะเก็บไว้ได้อะไรครูเองก็เป็นเหมือนนักเรียนที่เคยเป็นนะเพราะครูเองอยู่ฝั่งร้อยละเก้าสิบมาก่อนคือประเภทแบบไม่ได้ ทิฏฐิแล้วว่าสูงเข้าไว้คนเราจะมาดีกันง,ง่ายๆมันไม่ได้ละสักศีเราต้องมีเนะแม่เมิงสักศีบ,าบา้าๆสักศีบ้าๆบ,บ,บวมๆคูเองเป็นมาก่อนเวลากดเครื่องอะไรใครอยาหวังว่าคุูจะขอโทษนะมันไม่ใช่เรื่องเสียชีพยาเสีสัตวดเสียเข็มคัดย่าเสียกังเกงแดกไม่ได้ศักศีเยอะอีกโกละเหลือยี่สิบาท ก็ไม่เป็นลงไม่ได้เข็นไม่ไปอยู่เป็นหลังเสือลงไม่ได้เดี๋ยวเสือแดกคิดไปเองครับผมมึงคิดไปเองมันเ้องไปใครทำ้ายมึงหรอกไม่มีอะไรจะทำ้ายเธอเด็กเท่ากับเธอทำตัวของเธอเองให้เธอคิดเอาเองว่าชีวิตของเธอเป็นของใครมันเป็นของใครมันเป็นของมึงไม่มีใครก็ทำร้ายมึงได้มึงไม่อนุญ,ญ,ญาต หยิบก้อนหินทุบหัวตัวเองปั๊บเจ็บจริงเลยทำไมประเทศเป็นอย่างนี้ปั๊บไอ้เจ็บจริงจริงพ่อแม่ไม่เข้าใจปั๊บปักบวมปักเจ็บแถมแถมไม่ปล่อยด้วยนะแถมไม่ปล่อยหินะปั๊บปับปั๊บปั๊บปับปับปับบ่นทุกวันอ้าจะตายห่าทำเองเจ็บเอง ไม่ต้องใช้สแตนด์อินไม่ต้องเป็นเอ็กตอาแสดงสดปัน,นสสสสสสสปหนึ่งว่าเล่นเอารางวัลออสการ์ทุกอวอร์ดปล่อยสักสะจกคิดลองคิดนะลองคิดลองคิดมึงลองคิดมึงลองคิดกับว่าถ้าเกิดว่าเหตุการณ์สถานการณ์อะไรเกิดขึ้นนะแล้วมึงเดี๋ยวเวลาวันเดียวอ่ะมึงจะโทษคนอื่นหรือมึงจะเอาเวลาที่เหลือไปสร้างความสุขกับครอบครัวมึงวัน วันนี้มึงจะทําอะไรผู้นี้มึงถึงเวลาตายแล้ววันนี้มึงจะทําอะไรมึงจะมีเวลาไปโกรธใครเขาไหมมึงมีเวลาจะหืมกูจะโกรธมึงินมันตายงั้นงัคิดหิคิดซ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 ิโอ้โอ้โหเก่งจริงๆทำหลายตัวเองนทำไมเราต้องเอากลั่นกายให้มันด้วยด้วยทุกข์ปะเรื่องดีๆคิดเป็นเรื่องทุก คนตีลบแม่งลบอยู่มันนะคะมึงอย่าไปขึ้นเรือกับมันเจ้านามันพามึงจมตายห่านะไอ้จวงคนอื่นลบก็พอมึงเลิกคบได้แต่ถ้ามึงลบเนี่ยงานงอกเลยนะช,ช่วยยากนะหนูด,ดูคลิปกูติตาทาตามทุกคลิปเลยยังไม่เห็นผลลักเท่าไหร่ดูด้วยใจทำได้วยใจหรือเปล่าคะเดี๋ยวจะกลับไปดูใหม่ มันต้องอย่างนี้สิอย่างนี้สิต้องให้ได้อย่างนี้สิต้องอย่างนี้สิมึงต้องทําด้วยหัวใจไม่ได้สักแต่ว่าทําโอ้โหดูคนสอนเขาใส่ฟิลลิ่งขนาดนี้คนทําทําตอนย้อนเราต้องคิดบวกเราต้องมีความสุขเราต้องน่าลงสดใส สถานการณ์นั้นเราจะไม่โทษทำไมึงมีความสุขมากเลยเอเอจ r ี y ของมึงสูงส่งเหลือเกินพลังงานตั้มต่ำอยากได้ผลลัพธ์สูงสูงโอ้โหอีแบตจีนมึงจะแบตหมดง่ายไปไหนโอ้โหต้องโดนเสียบตุดทุกวันแม้ด่านอยอเกนพีชแม้ด่าอีกยสั์ใจเอ้ย,จจย,อยมีพลังก็ดีแมด่มึงเป็นไรอะต้องโดนกระตุ้นพลังตลอดเลยแบตจีน ็นยังไงต้องโดนเสียบตูดตลอดถึงจะร้อนรู้ว่ายังไงอาการไหนบอกหมอสิคะโอ้โหก็เลยการสถานการณ์พออ่อนเพลียแล้วพลังงานต่ำความสุขในหัวใจเกิดเป็นผีเขา้าผีออกอยากก็สุขก็สุขอยากกระทุกก็ทุกทั้งทั้งที่ต้องรู้ว่าสุขดีชั่วรู้หมดจนงมดไม่ได้ว่าแม่แล้วแต่มึงไม่ต้องมาปรึกษาไมไ่มีเวลาขนาดนั้น แม่ช่วยตอบหน่อยค่ะช่วยตอบหน่อยค่ะไม่ตอบทำไมาเอออยากได้ผลลัพธ์สูงมึงเคยเห็นคนสำเร็จคนไหนอ่ะมึงเคยเห็นคุณตาอิสิตาพูดอย่างนี้ไหมน้ำชาของผมนะครับก็จุดกำเนิดก็เริ่มมาจากเออมีคุณป้าคนหนึ่งไปซื้อชานะฮะแล้วก็อื ทุกครั้งที่มากินอบุฟเฟ่แล้วก็อยากจะได้น้ำชากลับบ้านไปแล้วก็ซื้อแกซื้ออยู่ทุกรอบแกซื้อจนแบบผมเห็นว่าเอในไหนแกก็ซื้อขนาดนั้นแหละทำไม,เร,ำไมเ,รเราถึงไม่ทำขาดล่ะทำไมเราเราถึงไมีทำขาดมึงเคยเห็นหรือเปล่าคนสำเร็จเขาพูดแบบแบบจะหมดแล้วท้าทางโอโหเงียวงเงาเหหอยนออกไหม บางคนไลฟ์สดคุณว่าอยู่ไอซียูมึงพสไ์ปพลังงานต่ามากมึงพส์ไลฟ์มึพงมพส์อะไรของมึงแต่ละอันโอ้โหหากเราตายเธอคงสบายใจใช่ไหมเพื่ออะไระเพื่ออะไระโอ้โหพลังงานต่ำาแต่คำพจนดูเฟซบุ๊กรู้เลยนี่ไม่กรรมนะนี่คือภาพเฟซบุ๊กพอไฟดังขบขมัวก,กูนึกว่าอยู่ในงานศพกูนึกว่าผีกูนึกว่าเด็กคุณล่า กูนึกว่าซอมบี้อะไรเนี่ยบางคนเป็นลูกกตาเลือดไหลออกมาอะไรอ่ะนฟฟั่นคือโปรไฟล์เฟซบุ๊กมึงเหรอนะโอ้โหมึงไม่ต้องไปเปลี่ยนชื่อเปลี่ยนเล็กศารเปลี่ยนสัญญาณเปลี่ยนรูปโปรไฟ,ฟล์มึงก่อนตอนเนี้ยจำใจจทำทําไงดีโอ้โหปรึกษากูเรื่องคูงล่ละค่ะหนูอยากมีความรักดีๆดีทำไงมึงเปลี่ยนชื่อเฟซบุ๊กกบับโปรไฟ,ฟล์มึงก่อนนะ โอ้โหพลังงานมึงตั้งแต่รูปแล้วก็เฟซบุ๊กมึงนะแตะ่ควรจะเป็นอย่างที่มึงพิมกันนะโอ้โหดึงตเดยภาพในน้ําตาล่วงมาเป็นสายเลือดช้าใจจังทําไงดีมึงต้องช้าทั้งชาติแหละโอ้โหเปลี่ยนชื่อเปลี่ยนบอต์โทรเปลี่ยนเลขสัตว์เปลี่ยนทุกอย่างไหมเปลี่ยนสัญญาณไหมเปลี่ยนพลังงานเลยละอีจวงพลังงานต่ำแล้วก่อนตื่นเช้ามาเหมือนหายใจจะรวยลินชีวิตแทบสิ้นแล้ววันนี้โอ้โห ช้ามาอวยพรตัวเองแต่วันเลิศจริงๆชีวิตมันคงจะสดใสห่างไกลยาเสพติดโอ้โหเสพติดแล้วก็ล้มรบๆ,ๆเก่งจริงๆ,ๆพลังงานต่ำไม่พอเสือกกนระเสือกกระสนไม่ดูอะไรที่ทำให้แบตหมดเป็นไงมึงเขาตายไปเท่าไหร่ลวรู้ว่าตองไม่ค่อยไหวอยู่แล้วตายแล้วไอ้ขีก้กูไอติดไปเนี่ยเป็นยางเอาสอเอาแทะ กระเสือกกระสนนะนที่มึงจะให้มึงมีแสงสว่างก็มาบ้างอ่ยอีรำยองอ่านก็ไปสิเสีเข้าไปมึงเป็นไงละงูตายหาตายกระทำประเทศแล้วตอนนมมัอขงงึถึงเวลาตายมึงตายเองตอนเนี้ยมึงทําตัวเองให้มีพลังงานก่อนทําแบบคนพลังงานสูงเอ้ยเชื้อโรคมันไม่ชอบอะไรจุกพลังงานความร้อนมึงมึงทำดนโอ่อเพราะถ้า หนื่อยมาครูทำไมเราต้องทำเราเฉยก็ได้พลังงานอ่งงนอขี้เกียจขี้เกียจจำไม่รู้จะพูอะไรกับแกแกอย่มาปรึกษาเลยฉันนะโอ้โหพลังงานสุดยอดแกต่ำแล้วก็อยากมีผลลัพธ์ชีวิตมึงจะสดใสยังไงล่ะไม่เปลี่ยนหาแล้วทำงานอยู่บ้านนล้ครูว่างจัดแล้ไม่รู้ทำอะไรเอาเอาอกกำลังกายลูกออกอแล้วกันโอ้ไม่ได้เลยไม่ได้เลยตอนนี้เครียดเครียดมึงจะเครียดทำไมหาทางออกมึงจะมองทางตันเพื่ออะไร ถ้าคนที่เขาเหลือยี่สิบาทเขารอดได้ในวิกฤตเขาจะฆ่าตัวตายเขาบนยืนสอนมึงเนี่ยมึงช่วยทําหน่อยไหมน้องเขาว่าสอนสามร้อยเปอร์เซ็นต์มึงทำสักร้อยเปอร์เซ็นได้ไหมน้องโอ้เขาใส่ฟิลลิ่งขนาดน,นี้คุณติตาสอนมึงอย่างนี้เหรอเราไม่ต้องมีพลังงานอะไรมากมายนักเรียนเราแค่แบบมีความสุขในหัวใจแล้วก็เชื่อนะคะว่า สิ่งดีๆจะเกิดขึ้นกับพวกเรามีความสุขเข้าไว้ถึงแม้เราจะโดนสามีกันแกล้งเพื่อนๆเราอาจจะเลิกคบเราเราอาจจะร้องห้างเสียใจแต่เราก็จงมีความสุขไว้อ้อยมึงสู้เขาไม่ทันหรอกโอ้โห เวลาเรื่องรบๆเนี่ยมึงแดกหัวผัวมึงโมโหคนอื่นมึงปี๊ดปาดโก้ยไยอยากจะโยนระเบิดประลาดมนูนแต่เวลาเรื่องดีๆมึงทำอ้อนๆไม่ทันหรอกมีจ้ะกไม่ทันหรอกคนอย่างมึงไม่ทันทําไมกูจิตาสําเร็จเร็วกว่าแสงโอ้โหมึงดูพลังงานกูฟาดฟาดฟาดกูถึงแล้ววงแหวนดาวเสามึงอยู่ไหนสะพานควายแยกซ้ายมือยังไม่ไปไหนแม่สามปียังนั่งอยู่สะพานควายแยกซ้ายมือแม่มารับหนูหน่อยอะไรเขมึงกูไม่ไป มาเองตะกิ้ตะกายมาเองโอ้ยมาดูครูสิตาเขาหน่อยเขาอัพเดตผลลัพธ์เป็นยงไนเป็นไงแทงตาพอไหมเนาะมึงถึงไหนแล้วล่ะทีเก่าเวลาเดิครูเอ้เลิศเอาเอย่างมึงอะเหลือใจโอโอมีลูกขอด้วยอเออพลังงานทำให้มันสูงๆเขาไว้ดู โอ๊ยถ้ามึงจะเดง้งเน่งเนงเนงเงแล้วมึงตายอย่างน้อยมึงตายแบบมีความสุขสังขารไม่เดาไม่เหม็นเอ้ยคนทุกตายตัวเหม็นคนุขตายเพรคะขมแม่รักเฮ้ยแม่หนละละลู่ละลละลีไม่ค่อยเป็นมึงอย่ามาฟอร์มตอนมึงผสมพันมึงละลีละลีเป็นอย่ามาฟอร์มกูคุณจะตายไม่ได้หรอกทุกคนแม่งมีความแรกอยู่ในตัวแต่มึงช่วยมาแรกด,ด้านดีไม่ใช่เป็นแรกด้านบาษีแรดเอาผัวเขา องนี้ไม่อังลุกขึ้นมาแล้วพี่ชอบตัวเองเฮ้ยภาวะอานนี้มึงต้องออกมาแบบเออเสรยสปเสร์ปจิจาร์กันหน่อยเร็วเดีเ๋ยวเป็นะเหี่ยกันแล้วสีดอกชังแม่งอะไรจะเกิดกูเบอร์บาลนวดกันเดี๋ยวมึงดีเองความทุกความโศกความโลกความภัยเสนียดจะไหลไม่เข้าใกล้มึงเพราะมันเห็นมึงมีความสุขมันไม่ชอบมึงนึกถึงผีเนี่นถ้าผีจะสิงมึงว่ามันจะสิงคงเบอร์บาลไหมอีนี่ยิ้มอยู่ลละลาลาลาผีจะสิงไหมก็อีกคนนึง มึงเป็นผีมึงจะสิงใครมึงต้องสิงคนที่แม่งจิตจิตอ่อนจิตตกจิตแบบโศกเศกปรกมึงเนอะมมเออวันนี้มึงอยากให้พระดาสิสิคุ้มครองมึงมึงทำตัวลาเลงหน่อยอย่าทำตัวเหมือนอยู่ในนรกบอกไม่รู้กี่คลิปแล้วแช์จ้าเมืองลบมึงเป็นประชาสัมพันธ์ให้นรกไงนรกจ้างมึงเท่าไหร่แล้วมึงไม่ร้อนไงแล้ว ประชาสัมพันเก่งจ้างาน,นลบนะแกโอ้โหมันเป็นยังไงเขาจ้างากแกเท่าไหร่แล้วแกใช้เรื่องราวลบๆนะแกทําให้ใครมีความสุขบ้างยังวันๆแกแชร์แต่เรื่องลบๆๆๆๆแล้วแกก็ไปถามเพื่อนว่าเป็นไงมึงช่วงนี้เพื่อนมึงประสานแดดโอ้โหประสานแดดเหมือนมึงตางคนตาพังกับประสานแดดจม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 อยู่คลองเท่าตะตุ่มทั้งๆที่มึงรู้กฎจักรวาลกฎแรงดูดคลองแค่ตะตุ่มเนี่ย หาเรื่องเอาเรื่องมาบล็อกมาเอาหัวจุคลองเล่นกันมึงหายใจไม่ออกแล้วมา้มึงว่าไหมกูว่ามันหายใจไม่ออกมึงเป็นอะไรอ่ะมึงเอ่ยหน้าขึ้นมาบองฟ้ามันจะมีอากาศมันจะมีหาอะไรยึงจะเอานะกก้มไปทําไมอีน้ําคลองตะตุ่งมึงของมึงอ่ะโอ้โหยอมใจนี่คุณสิตาต้องสอนขนาดนี้หรือเปล่าเบิกบานสิคะม้วนหางสิลูกเออ ไม่มีคนอย่างเราโลกคงเงียบเหงาและเศร้าซ้อยเอ้ยนี่ก็ออกแม้ประชาสัมพันธ์หน้าดีสวยเปลกบานและลิขรีอยู่บ้านโขบมาในช่วงที่ดีที่สุดมึงอยากนอนกี่โมงก็นอนมอยากตื่นกี่โมงก็ตื่นแต่อย่านอนดึกอย่านอนเกินตีสองไม่งั้นร่างกายมึงพังอ่ะจะโรคกระโดดหามึงอีกนอนไปจะนอนกี่โมงจะนอนเที่ยงคืนก็นอนเช้าก็ตื่นออกกําลังกายกินข้าว มีความสุขทํางานอู้เบิกบานลันลาเสพเรื่องราวดีๆพัฒนาตัวเองมันเป็นช่วงเวลาที่จะเปลี่ยนชีวิตหมวน่างสิลูกมีความสุขสิคะชีวิมึงจะได้สดใสไม่ได้ไปหมกตัวอยู่กับวิกฤตอยู่แต่ทางตันทางออกไม่มาสักทีเช็คตัวเองพลังงานสูงหรือพลังงานตำ่ำ พอเอาไวต้ตอบพรุ่งนี้อ่ะเดี๋ยวประชาสัมพันธ์นิดนึงตอนนี้เนื่องจากรัฐบาลเออเขาได้อะไรนะประกาศใช่ไหมว่าไม่ให้ต้องสมรวมตัวกัน <laughs> ซึ่งครูสิตาจะมีสัมมนาใช่ไหมสี่ห้าหกก็คงจะต้องเลื่อนแล้ว่ะนักเรียนที่หานะคะดังนั้นเนี่ยใครที่จะคืนเงินนะคะหรือว่าจะรอในรอบเออเดี๋ยวพอเขาสถานการณ์ดีเดี๋ยวเขาเคลียร์เรียบร้อยแล้วก็ได้เรียนกันอยู่เดียนนะแกก็ นั่นไปนะแกก็ถ้าเกิดแกจะคืนเงินนะนะนะก็ภายในถึงพรุ่งนี้6โมงเย็นะนะนะก็ทักไปนะที่สมัครที่ไหนก็ไปทักที่นั่นเละนะคะไลน์แอดช็อปทีเชิญสิตาไลน์แอดช็อปทีเชานะคะของเงินคืนนะคะแล้วก็จะถอดออกจากคอร์สทั้งหมดเลยนะคะทั้งกี่คอร์สก็ออกไปนะคะถ้ามาใหม่ก็ราคาใหม่นะคะคนที่อยู่ก็รักสิทธิ์รักษาสิทธิ์ร,ราคาเดิมไปนะคะดังนั้นแจ้งมาเพื่อทราบนะคะทุกสัมมนาคุาิตา จัดอยู่แล้วค่ะแต่อย่างที่บอกค่ะว่ามันเกิดอย่างเนี้ยกูจะทํำยังไงละอีเจวงนะคะคําว่าสัมมานามันก็คือต้องจัดเป็นสัมมานานะคะสัมมานาออนไลน์มันก็ต้องมีสัมมานาออนไลน์มันต้องมีคนมาเรียนด้วยเพื่อทาภารกิจกันทีนี้มันจัดไม่ได้นะคะก็เลยอย่างที่บอกค่ะก็ขอเลื่อนไปนะคะแต่ครูเชื่อว่าเดี๋ยวมันก็คงสถานการณ์ดีขึ้นตอนนี้สิ่งที่พวกเราจะต้องทํานะคะในภาวะวิวกฤตแบบนี้อยู่บ้านนะคะ ช่วยทําตัวอยู่บ้านอย่าออกไปไหนมากนะคะละลิกละลิอยู่บ้านนะคะเทรนตัวเองอยู่บ้านสร้างความสุขอยู่บ้านสร้างพลังอยู่บ้านเดี๋ยวผลลัพธ์ใหม่จะมาถามตัวเองว่าเราหมดพลังหรือเรามีพลังวินาทีนี้เรามีพลังขึ้นหรือเปล่าเช้ามาเรามีพลังมากกว่าเดิมหรือเปล่าดังนั้นนะคะเหมือนกันนั่งสมาธิทุกอย่างเลื่อนหมดนะคะเลื่อนไปก่อนใครจะขอคืนเงินแจ้งครูได้เลยนะคะในกลุ่มสําหรับนั่งสมาธิสําหรับคนที่แจ้ง ในกลุ่มใช่ไหมสำหรับคนที่ลงสัมมนาทักที่ไลน์แอดช็อปทีเชอร์ซิตานะคะขอคืนเงินนะคะแต่คุณก็จะไม่ได้ราคานั้นอีกตลอดไปเพราะว่าราคาถ้าสถานการณ์ดีขึ้นก็คือคุณจะคนละราคาแล้วนะคะดังนั้นสิ่งที่ครูบอกคะ่ะว่าครูเองสร้างสัมมนามาโอ้ไม่รู้กี่คอร์กี่แคมป์ค่ะนะคะ เราก็ไม่เคยเจอเหตุการณ์น,นี้เกิดขึ้นแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นครูเชื่อว่าเหตุการณ์ครั้งนี้จะทําให้ทุกคนได้มีขวัญกําลังใจมีพลังมากขึ้นในการสร้างชีวิตที่ไปต่อแล้วก็ประชาสัมพันธ์นิดนึงสําหรับคนที่มองหาโอกาสนะคะดีๆตอนนี้ค่ะครูเองเปิดสําหรับคนที่อยากไปเรียนรู้ออนไลน์นะคะแล้วก็ไม่รู้จะทําอะไรนะคะตอนนี้ครูมีเปิดนะคะเป็นรุ่นพี่ที่เป็นผู้นําหลักแสนภายในหนึ่งอาทิตย์ของครูนะคะ Vip Tsw Teacher สตา a ์สบาทเท่านั้นนะคะก็ได้เรียนคอร์สนี้นะคะเพื่อช่วยคนจริงๆสำหรับใครที่กำลังมองหาเออโลกบัคคบให้ทำออนไลน์ทำยังไงดีนะคะครูมีระบบรองรับให้พวกเราได้มั่งข้างรำ่ำรวยกันด้วยก็สามารถนะคะที่จะทักรุ่นพี่เราไปนะคะมันจะสมัครอยู่ที่ Line Tsw Teacher สตา a นะคะแล้วก็เดี๋ยวคุณเลือกรุ่นพี่ได้เลยว่าคุณจะให้ใครแทนคุณแล้วก็อีกเรื่องนึงคะ่ะตอนนี้ ครูช่วยไรายได้ครูช่วยเต็มที่ใครที่เป็นพ่อค้าแม่ขายสามารถฝากหลานได้ส่วนใครอยากให้ครูช่วยรีวิวให้ครูไม่คิดค่าตัวสักบาทเลยนะคะไม่คิดค่าตัวสักบาทเลยครูจะเป็นของกินของใช้นะคะครูช่วยรีวิวให้นะคะคุณขายได้ขายไปครูช่วยหาออเดอร์ให้จะมีกี่ชิ้นกี่อันครูตอบไม่ได้นะคะ ครูช่วยหาออเดอร์ให้ใครมีของกินของใช้ก็สามารถทักที่ไลน์แอดโค้ดคิดล่างสีตาแอดโค้ดคิดล่างสีตานะคะส่งมานะคะแอดมินเราพร้อมตอบแล้วว่าคุณส่งมาที่อยู่ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้นะคะแล้วเดี๋ยวครูรีวิวให้ครูขอรีวิวตามความจริงนะคะว่าดีไม่ดียังไงถ้าเป็นของใช้ครูอาจจะตอบเลยไม่ได้ทันทีว่ามันดีไม่ดีครูก็จะหยิบขึ้นมาเฉยว่าอ่ะอันนี้นะเขาส่งมาแบบนี้นะคือคนไทยมีน้ําใจแค่นั้นนะคะส่วนถ้าเป็นของกินครูจะชิมเลยว่ามันดีไม่ดีนะคะครูก็จะ ขออนุญาตรีวิวตรงๆนะว่าอ่มันเค็มไปหวานสำหรับครูหรือเอมันอร่อยว่ะก็จะบอกว่าอร่อยนะคะเคยมีลูกศิษย์ครูขายขนมมั้งส่งมาให้ครูกินครูก็กินกินไม่คิดอะไรอันนี้เราไม่ต้องมาโลภนะครูแค่เรา,าเฉยครูกิน <c oughs> กินกปรากฏว่านะคะสร้างโรงงานเลยค่ะครูกินไปยอดรอดยอดเป็นล้านนะคะ คุณไม่ต้องคาดหวังว่าออเดอร์คุณจะได้เป็นล้านนะคะไม่ต้องคาดหวังสบายๆแค่คิดว่าเขาไม่ได้คิดว่าเขาจะมาให้กูหาออเดอร์ให้เขาแต่เขาคิดว่าเขาส่งมาให้กูกินนะคะตอนนั้นน่าจะเป็นขนมอะไรสักอย่างเหมือนคอนเฟ็อะไรอย่างเงี้ยจาไม่ได้แหละนะคะสร้างโรงงานกันเลยทีเดียวนะคะตอนนี้เป็นไง,งครูตอบไม่ได้นะคะส,สําหรับใครที่อยากกินหมูแดดเดียวเออนะหมูแดดเดียวนะครสวรรค์ของแม,ม่เฒ่าอร่อยมากนะฮะเนี่ย,น,ยนะฮะอะ ใครที่อยากจะให้ครูช่วยรีวิวก็ทักไปแล้วกันโดยเฉพาะของกินนะครูถือว่าครูช่วยได้อย่างส้มพี่นกก็ส่งมาเดี๋ยวครูเอามาคันแล้วครูจะรีวิวให้อีกครั้งหนึ่งเสื้อผ้าแฮนด์เมดได้ไหมได้ก็เดี๋ยวครูใส่แล้วครูก็รีวิวให้หนูก็เอาแคปลูกครูไปครูอนุญาตหมดเลยถือว่าครูช่วยนะคะเฉพาะช่วงนี้เท่านั้นนะที่เหลือค่าตัวครูแพงนะดังนั้นเนี่ยเหมือนมีคนมาไลค์กับครูขายเลยวะอาหารเสริมมั้งไลค์เดียวเป็นล้านคือคนของครูจิตตาค่ะพร้อมกินพร้อมใช้พร้อมจ่าย ผมซื้อผมอุดหนุนเป็นคนดีทั้งนั้นเลยคนของครูสิตาใครที่อยากให้ครูช่วยรีวิวย้ำอีกครั้งทักที่ไลน์แอดโค้ดคิดร่างสิตาคุณต้องรีบนะคะเพราะถ้ามันมาล้นมากดีฉันรีวิวไม่ทันช่วยไม่ได้นะคะดังนั้นใครส่งก่อนครูก็จะช่วยก่อนดังนั้นคุณต้องรีบนะคะเพราะครูอาจจะรีวิวให้คุณไม่หมดก็ได้ถ้าเกิดคุณมากันเป็นพันชิ้นดีฉันจะแกะหมดยังไงนะคะที่สำคัญคืออย่าลืมส่งที่อยู่ติดต่อด้วยเพราะว่าเดี๋ยวครูจะได้โพสต์่า เออไม่ใช่โพสิครูจะได้บอกเขาว่าช่องทางการติดต่อเนี่ยสมมุติว่าคุณขายอ่าปลาหมึกกรอบครูชิมแล้วครูว่าเฮ้ยอันนี้มันเผ็ดแจ๋วว่ะรุ่นรุนเผ็ดจีด๊ดอร่อยวะ่ะเฮ้ยอร่อย ครูก็บอกช่องทางการติดต่อไปลูกค้าไปติดต่อคุณคุณจัดการเอาเองนะไม่เกี่ยวกับครูแล้วนะครูถือว่าครูช่วยเราได้เท่านี้ในภาวะวิกฤตแบบนี้นะคะอะไรที่ครูช่วยได้ครูช่วยทุกอย่างเลยนะคะครูถือว่าเราเป็นพี่น้องกันเราเป็นครอบครัวเดียวกันเราเป็นคนเหมือนกันบนโลกใบนี้ดังนั้นนะด้วยรักและรัรถนาดีจากครูสิตานนะคะอ่ะรักกันชอบกันก็กดไลค์กดแชร์ไปเป็นกำลังใจให้ทุกคนดูแลตัวเองนะเวล้างมือให้สะอาดนะคะ ใส่แมสด้วยปิดปากอย่าออกไปไหนในช่วงนี้นะคะช่วยกันดูแลประเทศเราช่วยกันดูแลทุกๆคนเราไม่เห็นแก่ตัวนะคะอะไรที่เขาให้ทำทำตามกันนะแล้วมันจะได้คลีนแล้วก็ประกาศช,ชนะอีกครั้งพร้อมกันทั่วโลกค่ะครูเชื่อว่าโลกนี้จะหายไปนะคะโรคร้ายๆนะจะหายไปแล้วเจอผลลัพธ์ใหม่ที่ใส่ใจของพวกเราทุกคนเตรียมตัวเตรียมพร้อมเตรียมซอมเตรียมใจกับสิ่งดีๆรอเราอยู่แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าขอให้พวกเราทุกคนโชคดีนั่งสมาธิขอบคุณทุกสรรพสิ่ง แล้วอยู่นะสวัสดีค่ะ